สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ค่ะ พบกันกับคุณครูแกะอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูแกะก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยที่ สิบสอง นะคะ เรื่องจังหวัดของเรานะคะ เรื่องที่สี่นะคะ ประเพณีและเทศกาลนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่ สิบสอง อยู่นะคะ จังหวัดของเรานะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูแกจะถามเด็กๆว่า จังหวัดที่เด็กๆกำลังอาศัยอยู่ในตอนนี้นะคะ คือจังหวัดอะไรคะ มีใครทราบไหมคะว่าตัวเองอยู่ในจังหวัดอะไรคะค่ะ บางคนก็อยู่จังหวัดมหาสารคามใช่ไหมลูก แต่บางคนก็อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ใช่ไหมคะ อย่างเช่นครูแก่นะคะ ครูแก่ก็อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูแก่ก็จะยกตัวอย่างประเพณีและเทศกาลของจังหวัดกาฬสินธุ์มาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะหน่วยที่ สิบสอง นะคะ จังหวัดของเรานะคะ เรื่องที่สี่นะคะ ประเพณีและเทศกาลนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูแกก็จะถามเด็กๆว่า จังหวัดของเรา คือจังหวัดอะไรคะ ซึ่งเด็กๆกำลังอาศัยอยู่นะคะ คือจังหวัดอะไรคะถ้าใครอยู่จังหวัดมหาสารคามก็ตอบมหาสารคามนะคะ ถ้าใครอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ก็อยู่ก็ก็ตอบกาฬสินธุ์นะคะอ่าสำหรับครูแก่นะคะครูแก่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครูแก่ก็จะตอบว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จังหวัดของเราคือจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูแก่จะยกตัวอย่างประเพณีและเทศกาลของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ เราไปชมไปฟังกันเลยค่ะ เทศกาลแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็คือเทศกาลมหกรรม โปงลางแพรวากาชาดนะคะ เทศเทศกาลโปงานมหกรรมโปงลางแพรวาและงานกาชาดของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นประเพณีท้องถิ่นของจังหวัดที่จัดเป็นประจำทุกปีนะคะ และก็เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายนะคะ ประชาชนชาวไทย และชาวต่างประเทศต่างให้ความสนใจกับงานเทศกาลนี้นะคะ โดยในแต่ละปีนะคะจะมีชาวไทยชาวต่างประเทศนะคะเดินทางมาเที่ยวชมและ เลือกซื้อสินค้าพื้นเมืองเรื่องชื่อของจังหวัดกาฬสินธุ์ นะคะ เป็นปีละจำนวนมากเลยนะคะ เพราะจังหวัดกาฬสินธุ์จะจัดทุกๆปีนะคะ เทศกาลมหกรรมโปงลางแพรวากาชาดนะคะแต่ปีนี้ เราจัดไม่ได้เพราะอะไรลูก เพราะว่าโควิดยังระบาดอยู่นะคะโรคโควิด สิบเก้า ยังระบาดอยู่ก็เลยงดนะคะไม่มีการจัดงานใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าต่อไปค่ะ ประเพณีอะไรคะลูกอ่าอันนี้ก็คือประเพณีบุญคุณลานนะลูก ประเพณีบุญคุณลานหรือบุญคุ้ม บุญ กุ้มข้าวใหญ่นะคะอ่าจะสร้างขึ้นเพื่อประกอบพิธีนะคะบุญคุณลานตาม วิถีฮีตสิบสองของชาวอีสานเรานะคะอ่าที่จะมีขึ้นหลัง ฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะอ่าเพื่อระลึกถึงบุญคุณลานพระแม่โพสพนะคะอ่าและก็เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของเรานะคะ โดยคัดเลือกเอารวงข้าวที่มีความสมบูรณ์นะคะนำมาประดับ ตกแต่งนะคะเป็นปราสาทรวงข้าวขนาดใหญ่ที่ประณีตงดงามของจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะคะ ต่อไปนะคะ อ่าอันนี้ก็คือประเพณีส่งน้ำพระธาตุยาคูนะคะอ่าประเพณีส่งน้ำพระธาตุยาคูเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นระยะเวลานานนะคะอ่าเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และส่งน้ำพระธาตุยาคูเมืองฟ้าแดดสูงยางนะคะอ่า เพราะว่าเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชานะคะจะจัดขึ้นใน ระหว่างเดือนพฤษภาคมนะคะอ่าจะจัดขึ้นบริเวณพระธาตุยาคูอำเภอกมลาไสยนะคะอ่าหรือว่าบ้านศรีมานะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ จะจัดทั้งหมดสามวันสามคืนนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็เป็นประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ที่วัดภูสิงห์นะคะอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะคะ ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ หมายถึงนะคะ เป็นวันทำบุญตักบาตรในเทศกาลวันออกพรรษาของเรานะคะ ตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชนนะคะเขามีความเชื่อว่าเป็นวันที่ เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะหลังจากเทศนา อภิธรรมปิฎกโปรดพุทธมารดานะคะ เขาจะจัดกันทุกปีนะคะที่วัดภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะคะ แต่วันนี้เขาไม่ได้จัดนะคะเพราะ โรคโควิด สิบเก้า ยังระบาดอยู่นะคะก็เลยไม่มีการจัดงานตักบาตรเทโวโรหณะขึ้นนะคะปีนี้ ไปค่ะ ต่อไปนะคะเด็กเห็นภาพแล้วคิดว่าเป็นประเพณีอะไรลูก อ่าประเพณีบุญบั้งไฟนะคะอ่า ประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะคะเป็นประเพณีที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตก็คือ เป็นการอะไรลูกเป็นการขอฝนให้ตก ให้ตก ถูกต้องตามฤดูกาลนะคะอ่าจะมีชาวนาอ่าที่ทำนานะคะเขาจะได้มีน้ำ ที่ให้ผลผลิตข้าวดีนะคะอ่าแล้วก็เป็นประเพณีบุญบั้งไฟนะคะที่เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะอ่าเมื่อถึงช่วงเดือนหกหรือถึงเดือนเจ็ดของทุกปีนะคะจะมีการจัดประเพณีบุญบั้งไฟนี้ขึ้นทุกปีนะคะ แต่สำหรับปีนี้ก็จัดไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าโควิดยังระบาดอยู่นะคะ ไปนะคะเด็กๆเห็นรูปแล้วคงจะคิดได้นะคะคงจะรู้นะคะว่าเป็นประเพณีอะไรนะคะ รูปนี้ก็คือประเพณีแข่งเรือยาวนะคะ ประเพณีแข่งเรือยาวนะคะเป็นประเพณีที่สะท้อนถึงวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทยนะคะที่มีความผูกพัน กับสายน้ำมาเป็นเวลา ช้านานนะคะ และอาชีพหลักของคนไทยก็คืออาชีพอะไรลูกอาชีพเกษตรกรรมนะคะอาชีพเกษตรกรรมหรือว่าอาชีพชาวนาทำไร่ทำนาทำสวนนะคะ ดังนั้นนะคะประเพณีการแข่งเรือมักจะจัดขึ้นพร้อมๆกันในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ถึงเดือนตุลาคมนะคะอ่ะก็คือในเดือนนี้นะคะก็คือเดือนกันยา ไปถึงหรือว่าไปหาเดือนตุลาคมที่จะมาถึงนี้นะคะเขาจะจัด ประเพณีแข่งเรือยาวนะลูก แต่ปีนี้คงจัดไม่ได้นะคะเพราะว่า โรคโควิด สิบเก้า ยังไม่ ไม่ อะไรลูกโรคโควิด สิบเก้า ยังไม่หยุดระบาดอยู่นะคะ ก็เลยไม่มีการจัดประเพณีแข่งขันเรือยาวขึ้นนะคะปีนี้ ต่อไปนะคะต่อไปเป็นประเพณีลอยกระทงนะคะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทยนะคะซึ่งจะตรงกับวันที่สิบห้า ค่ำเดือนสิบสองของทุกปีนะคะกำหนดขึ้นเพื่อเป็นการ สะเดาะเคราะห์นะคะและขอขมาต่อพระแม่คงคานะคะแต่เอ๊ะปีนี้ อีกไม่กี่เดือนก็จะถึงวันลอยกระทงแล้วใช่ไหมคะ อ่า ครูเกียรติคิดว่าปีนี้วันลอยกระทงน่าจะตรงกับวันที่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะอ่าน่าจะเป็นวันลอยกระทงนะคะ ถ้าถึงวันลอยกระทงเด็กๆก็ชวนพ่อกับแม่ไปลอยกระทงนะคะอ่า ไปลอยกระทงเพื่อสะเดาะเคราะห์ ขอขมาต่อพระแม่คงคานะคะ ไปนะคะ อ่า ต่อไปเป็นใบงานแล้วนะคะเด็กๆเอาชุดบันทึกร่องรอยหน้าสามสิบเจ็ดขึ้นมานะคะลูกอ่าเขาบอกว่าอะไรลูกบอกว่าให้เด็กๆสังเกตดูซิว่า มีรูปใดบ้างที่เป็นประเพณี หรือเทศกาลที่รู้จักนะคะ แล้วก็เด็กๆก็นำตัวเลขนะคะ รูปข้างล่างแล้วก็จะมีตัวเลขนะคะ นำมาเขียนใส่ในผังแบบฟอร์มนะคะ ให้ถูกต้องนะคะทีนี้เด็กๆมาดูนะคะเด็กๆมาดูภาพข้างล่างนะคะแต่ข้างบนก็จะเป็น ผังแบบฟอร์มนะคะที่จะให้เด็กๆเอาหมายเลข ตัวเลขมาเติมลงนะคะเด็กๆมาดูนะคะ อ่า ภาพแรกนะคะภาพที่หนึ่ง เด็กคิดว่าเป็นประเพณีหรือเทศกาลคะลูก ภาพที่หนึ่งรูปที่หนึ่งเป็นประเพณีนะคะอ่าก็คือประเพณีอะไรคะ ประเพณีลอยกระทงนะคะอ่า ภาพที่หนึ่งเป็นประเพณีลอยกระทงนะคะอ่าเด็กๆก็นำ หมายเลขหนึ่งหรือว่า ตัวเลขหมายเลขหนึ่งนะคะ ไปเติมลงในอะไรลูก ใน ผังแบบฟอร์มนะคะเดี๋ยวครูเกียรติพาทำนะคะ เดี๋ยวก็เอาเลขหนึ่งนะคะมาเขียนลงในช่องในวงกลมในผังแบบนี้นะคะ เขียนเลขหนึ่งลงไป อ่าต่อไปค่ะ ภาพที่สองนะคะ อ่า รูปที่สองจะเป็นรูป อ่าเหมือนกับว่าคุณครูกำลังสอนอะไรลูก อ่าสอนน่าจะสอนเกี่ยวกับ โลกหรือเปล่าลูกโลกนะคะอ่าคุณครูถือรูปโลกนะคะคุณครูเหมือนกับว่ากำลังสอนโลก โลกของเรานะคะ อันนี้เด็กๆคิดว่าเป็นประเพณี หรือว่าเทศกาลไหมคะ อ่ารูปที่สองไม่เป็นทั้งประเพณีและเทศกาลนะคะอ่าส่วนรูปที่สามนะคะ รูปที่สาม รูปที่สาม อ่าเด็กเห็นรูปแล้วคิดว่าเป็น อะไรลูกภาพอะไรคะ อ่าอันนี้จะเป็นประเพณีอะไรลูกประเพณีวิ่งชนควายนะคะอ่าประเพณีนี้จะอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะคะอ่า รูปที่สามเป็นประเพณีวิ่งชนควายนะคะเด็กๆก็เอาหมายเลขสามมาเขียนลงในผังแบบฟองนะคะ เขียนเลขสามลงไปเลยค่ะ เลขสามนะคะ เขียนลงไปเลย ทีนี้ค่ะ ภาพที่สี่รูปที่สี่นะคะเด็กผู้ชายกำลังอะไรลูกยืนรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่เป็นทั้งประเพณีไม่เป็นทั้งเทศกาลนะคะภาพนี้ผ่านนะคะ รูปที่ห้านะคะรูปที่ห้าจะเป็นการแข่งขัน วิ่งใช่ไหมลูกวิ่งแข่งขันกันใช่ไหมคะอันนี้ก็ไม่เป็นประเพณีและเทศกาลนะคะอ่าทีนี้เด็กๆมาดูนะคะรูปที่หกนะคะรูปที่หก อ่าเด็กๆคิดว่าเป็นประเพณีหรือว่าเทศกาลลูก อ่ารูปที่หกจะเป็นเทศกาลวันสงกรานต์นะคะอ่าเห็นไหมคะ อ่ามีเด็ก กับ แม่ใช่ไหมคะกำลัง เล่นน้ำอ่า สาดน้ำเล่นน้ำกันในวันสงกรานต์ใช่ไหมคะอ่ารูปที่หกจะเป็นเทศกาลวันสงกรานต์นะคะทีนี้ก็หมายเลขหกตัวเลขหกนะคะมาเติมในช่องว่างเออใน ผังแบบฟองนี้นะคะเลขหกมาเติมไปนะคะ ต่อไปหมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขเจ็ดจะเป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังอาบน้ำใช่ไหมลูกภาพนี้ ไม่ได้เป็นทั้งประเพณีและเทศกาลนะคะอ่าต่อไปเด็กๆมาดูภาพที่แปดนะคะภาพที่แปดจะเป็นภาพ อะไรลูก การแข่งขันเรือยาวใช่ไหมคะอ้าวการแข่งขันเรือยาวนี้จะเป็นประเพณีนะลูกประเพณีแข่งขันเรือยาว เด็กก็หมายเลขแปดมาเขียนลงในผังแบบฟองนะคะภาพสุดท้ายหมายเลขแปดนะคะ ใครเขียนเสร็จแล้ว ใครเขียนเสร็จแล้วไปหน้าถัดไปเลยนะคะ ไปแบบฝึกหัดหน้าถัดไปเลยค่ะ แบบฝึกหัด ชุดบันทึกร่องรอยหน้าสามสิบแปดนะคะ ทีนี้เด็กมาดูนะคะว่าเขาให้ให้เด็กๆทำอะไรนะคะ อ่าเขาบอกว่า ให้เด็กๆขีดกากบาททับนะคะ ทับภาพ B นะคะเห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะนี่นี่ก็คือภาพ B นะคะ อ่าภาพ B นะคะ ให้เด็กๆขีดกากบาททับภาพ B ที่แตกต่างไปจากภาพ A นะคะนี่ เด็กสังเกตนะคะว่าภาพ B มีภาพไหนบ้างที่แตกจาก แตกต่างไปจากภาพ A นะคะจะมีทั้งหมดอยู่จำนวน ห้าจุดนะคะที่ภาพ B จะแตกต่างไปจากภาพ A นะคะ อ่าทีนี้เด็กๆมาดูพร้อมกันกับคุณครูแกเลยค่ะ อ่าเด็กๆมาดูนะคะภาพ B นะคะอ่าเด็กๆดูนะคะ ภาพ B นะคะอ่า เด็กมาดูตรงนี้ก่อนนะคะตรงนี้จะมีก้อนหินใช่ไหมคะอ้าวก้อนหินนะคะทีนี้แตกต่างไปจากภาพ A ไหมคะภาพ A มีไหมคะอ่าภาพ A ไม่มีก้อนหินนะคะแต่ภาพ B มีก้อนหินนะคะเพราะฉะนั้นภาพ B จะแตกต่างไปจากภาพ A จุดที่หนึ่งก็คือก้อนหินเด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ ขีดกากบาทลงไปเลยนะคะ บาทก้อนหินลงไปเลย จุดแรกนะคะก็คือก้อนหินใช่ไหมคะ อ่าทีนี้เด็กๆมาดูค่ะจุดที่สองนะคะ จุดที่สองเด็กๆมาดูเด็กผู้ชายกำลัง นั่งอยู่บนหลังควายใช่ไหมลูกอ่าทีนี้มาดูนะคะกับภาพ A เด็กมาดูนะคะว่าจะเขาจะมีข้อแตกต่างกัน อ่า ดูเปิดรูปควายก็จะเหมือนกันใช่ไหมคะทีนี้ก็มีเด็กผู้ชายกำลังนั่งอยู่บนหลังควายใช่ไหมลูกอ่ามี ผ้าผูกหัวใช่ไหมคะคนนี้ก็มีผ้าผูกหัวนะคะแต่ทีนี้เด็กๆมาสังเกตนะคะ ผ้าผูกหัวของเด็กผู้ชายภาพ B จะไม่มีอะไรลูก จะไม่มีตรงที่ผูกที่มัดใช่ไหมคะแต่ว่าภาพ A จะมีตรงที่ผูกกับที่มัดใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็ขีดกากบาททับตรงนี้ลงไปนะคะว่า เขามีความแตกต่างจากภาพ A ตรงจุดนี้นะคะตรงที่ไม่มีที่ผูกที่มัดผ้านะคะ ต่อไปนะคะ นี่เด็กๆก็มาดู ควายตัวที่สองนะคะอ่าเด็กผู้ชาย ก็จะนั่ง อยู่บนหลังควายนะลูกอ่านี่เด็กมาสังเกตนะคะสังเกตดูนะคะว่าอ่า มาดูหน้าตาของควายนะลูกอ่า ควาย ตัวรูป B นะคะก็จะมีห่วง อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะแต่ว่า รูป A ไม่มีใช่ไหมคะอ่าทีนี้ก็เกิดข้อแตกต่างกันแล้วเด็กก็กากบาทลงไปเลยค่ะตรงนี้คือมันแตกต่างกันแล้วนะคะดูง่ายๆนะลูกนี่แตกต่างกันแล้วจุดที่สามนะคะ ทีนี้มาดูนะคะเด็กผู้ชายกำลังนั่งอยู่บนหลังควายใช่ไหมคะภาพ B ภาพ B ผูกผ้าไหมคะ ไม่ผูกนะคะแต่ภาพ A จะผูกผ้าใช่ไหมคะผูกผ้าสีม่วง ทีนี้เด็กๆก็มาขีดกากบาทเลยค่ะ มาขีดกากบาท บนหัวของเด็กผู้ชายคนนี้นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ผูกผ้าสีม่วงเหมือนเด็กผู้ชายในภาพ A นะคะก็คือเขามีข้อแตกต่างกันแล้วนะคะ มีข้อแตกต่างกันแล้วเด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ ทีนี้จุดสุดท้ายนะลูกจุดสุดท้ายเด็กๆดูนะคะอ่า จุดสุดท้ายอ่าเด็กผู้หญิง กับแม่อ่าจับมือกันจูงมือกันใช่ไหมคะอันนี้ก็จับมือกันจูงมือเหมือนกันใช่ไหมคะ นี้ถัดกันมาจะเป็นผู้ชายใช่ไหมลูก ผู้ชายใส่เสื้อแล้วก็ยกมือทำมือเหมือนกันใช่ไหมคะถัดมาก็จะเป็นผู้หญิงผมสั้น ผมสั้นเหมือนกันใส่เสื้อใส่กระโปรงเหมือนกันนะคะทีนี้ถัดกันมาจะเป็นผู้ชายใช่ไหมคะผู้ชายยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาใส่เสื้อสีแดงกางเกงสีน้ำตาลสีน้ำตาลใช่ไหมคะอ่าแต่ทีนี้มาดูรูป B นะคะ รูป B จะใส่เสื้อสีอะไรลูก สีม่วงใช่ไหมคะซึ่งเขาใส่เสื้อสีม่วง แตกต่าง ไปจากภาพ A ไหมคะ อ่าแตกต่างนะคะกางเกงก็สีเหมือนกันรองเท้าก็เหมือนกันแต่แตกต่างตรงที่เสื้อสีไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเด็กๆก็กากบาทเสื้อนะคะกากบาทเสื้อ ครบห้าจุดหรือยังลูกอ่าครบแล้วนะคะ ครบทั้งห้าจุดแล้วนะคะที่เขา บอกว่ามีความแตกต่างจากภาพ A จำนวนห้าจุดนะคะ ภาพ B จะมีความแตกต่างจากภาพ A ห้าจุด ครบแล้วนะคะภาพนี้ก็จะเป็นผู้หญิง ทำมือเหมือนกันนะคะผู้ชายถัดกันมาก็จะทำมือเหมือนกัน ค่ะ อ่าโอเคแล้วนะคะอ่าต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นใบงานการบ้านนะคะลูกเอาการบ้านขึ้นมาเลยค่ะการบ้านหน้าหนึ่งร้อยนะคะอ่าเขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพน้องโบไปเที่ยว ประเพณียี่เป็งนะคะที่จังหวัดอะไรลูก จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคะ อ่าทีนี้เด็กๆเขาบอกว่าให้เด็กๆนับจำนวนนะคะ นับจำนวน ภาพในช่องของแต่ละข้อนะลูกแล้วก็เขียนผลบวกลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งจะเป็นรูปอะไรลูก รูปโคมไฟใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆมานับพร้อมๆกันกับคุณครูแก่นะคะ นับ โคมไฟพร้อมๆกันกับครูแก่นะคะ ช่องแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะอ่า คุณครูแก่นับได้ยี่สิบสองนะคะ เด็กๆนับได้ยี่สิบสองเหมือนกับคุณครูแก่ไหมลูกอ่าถ้านับได้ก็เขียนเลขยี่สิบสองลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า สองสองนะคะอ่าเขียนเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มานับ ช่องต่อไปนะคะอ่า ช่องถัดกันมานะคะอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ่ะ ได้ยี่สิบสองเท่ากันไหมลูก อ่าเท่ากันนะคะ เด็กๆก็เขียนเลขยี่สิบสองลงไปเลยนะคะ เลขยี่สิบสองลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนกันเลยนะคะ นะคะ ทีนี้เราก็นำเลขยี่สิบสองทั้งสอง ช่องนี้มาบวกกันนะคะอ่าเด็กๆมาบวกกันแล้วเท่าไหร่ลูก บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะทราบไหมคะ ทราบไหมเอ่ย อ่า บวกกันแล้วจะได้ สี่สิบสี่นะคะ ก็เขียน เลขสี่สิบสี่ลงไปในช่อง สี่เหลี่ยมนะคะอ่าสำหรับข้อสองกับข้อสาม คุณครูแกจะให้เด็กๆไปนับแล้วก็ไปบวก เป็นการบ้านนะคะ อ่า เสร็จแล้วเด็กๆก็เขียน ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะลูกเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็บวกกันได้ผลบวกหรือว่าผลลัพธ์เท่าไหร่เด็กก็นำมาเขียนลงในช่องว่างด้านข้างนี้นะคะ อ่าคุณครูจะให้ไปทำเป็นการบ้านสองข้อนะลูก ใครทำเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมถ่ายรูปนะลูก ถ่ายรูป ส่งลงในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ เวลา หมดแล้วนะคะ เราจบบทเรียนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆทำงานเสร็จแล้วหรือว่าทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะถ่ายรูป ส่งลงในไลน์กลุ่มอนุบาลสองของเรานะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำการตรวจให้นะคะ ใครทำถูกใครทำสวยเขียนสวยคุณครูก็จะมีคะแนนแล้วก็มีดาวเพิ่มให้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองดีๆให้นะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะคะ เปิดเทอมเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ